และนี่คือไฟ Ulanzi LE20 ไฟที่กำลังส่องพี่เล้งในตอนนี้ครับ ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟพกพาซึ่งมีกำลังไฟถึง 20 วัตต์ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เล้งก็มีการติดตัวกระจายแสงที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดตัวกระจายแสง แสงจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยบอกเลยว่าสว่างตาแตกมากนะครับ และดูเหมือนว่าไฟตัวนี้จะเป็นไฟพกพาที่มีกำลังไฟสูงสุดในตลาดตอนนี้เลยครับ มารีวิวไฟตัวนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนไปดูรีวิวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มาเปิดดูกันนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับคู่มือก่อนนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะอ่านกันนะ เปิดมาก็จะเจอไฟแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยคือหน้าตาของไฟนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่ามันก็เป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงเลยนะครับ ไฟตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับในท้องตลาดเนี่ยเท่าที่พี่เล้งรู้มาก็คือ ยังไม่มีไฟตัวไหนเนี่ยที่เป็นไฟพกพาแล้วมีกำลังไฟถึง 20 วัตต์แบบนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่ากำลังไฟน่าจะแรงสุดแล้วนะครับ และที่สำคัญคือมันสว่างมากจริงๆ ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเรื่องเกี่ยวกับไฟพวกแสงต่างเนี่ย Ulanzi เนี่ยโดดเด่นเรื่องนี้มากนะยอมรับจริงๆนะครับเขาทำไฟมาหลายรุ่นมากนะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของ user แต่ละคนที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นไฟตัว LE20 นะครับ ซึ่งวัสดุโดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ก็เป็นพลาสติก ABS เกรดดีเลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วมีการระบายความร้อน มีพัดลมตรงกลางด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ ทีนี้มาดูว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรอีกนะครับ อันนี้จะเป็น cold shoe ซึ่งจะมี 2 แบบนะครับ นี่แบบนี้แบบนึง กับอันนี้อีกตัวนึงนะครับ นี่แบบนี้จะปรับองศาไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะปรับองศาได้นะ ซึ่งเวลาใช้งานก็ให้เราแค่เอาใส่เข้าไปแบบนี้ดันเข้าไปนะ ปึ๊บ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ แค่นี้เองนะ ทีนี้ในกล่องนะครับมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ด้านล่างนะครับลองดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับ ด้านล่างก็จะมีตัวกระจายแสงที่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตัวกระจายแสงนะ แล้วก็มีสาย Type C แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ไขน่าจะไขพวกนี้อันเนี้ยความตึงมือต่างก็สามารถปรับขันให้มันแน่นได้หมดเลยนะครับสองปุ่มนี้จะมีแยกไว้เลยนะครับ เป็น CCT กับตัว dim แบบนี้นะครับ พี่เล้งเราเปิดการใช้งานนะครับปุ๊บเปิดสวิตช์นะครับ ทีนี้ไฟ Ulanzi ทุกตัวนะครับเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะยังไม่ติดทันทีในตอนแรกนะครับ เราต้องทำการหมุนปุ่มพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำการปลดล็อกนะเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งโหมด CCT เนี่ยเพื่อสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ 2,500 เคลวินไปจนถึง 9,000 เคลวินแบบนี้นะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นการปรับกำลังไฟนะครับ ก็สามารถเลือกปรับเห็นไหมครับ มันจะปรับขึ้นทีละค่าเรียงทีละเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้ถึงสูงสุดคือ 100% แบบนี้นะครับ โอ้โห สว่างมากนะ พี่เล็กครับปรับมาที่ 5% ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสว่างแสบตามากนะ ทีนี้ตัวไฟ LE20 เนี่ยมันจะมีโหมดให้เราเล่นทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดแรกคือโหมด CCT นะครับ โหมด 2 คือโหมด RGB แล้วก็โหมด 3 คือโหมด Effect ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนเป็นโหมด RGB เนี่ยก็แค่กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บ มันจะสลับไปโหมด RGB นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการกดตัวบนตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ มันจะสลับไปที่โหมดตัว H ก็คือ Hue นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเฉดสี RGB ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการปรับไปตัว S ตัวนี้ก็คือโหมด Saturation หรือความเข้มของแสงเนี่ย เพื่อนๆกดตัวนี้ครั้งหนึ่งครับ มันจะปรับไปที่ตัวด้านล่าง เพื่อนๆก็ปรับได้เลยครับ ต้องการให้มันมีความเข้มของแสงแค่ไหนครับ จาก0ไป100นะ ถ้าเกิดเราปรับยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มออกแสงนวลๆออกขาวๆแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างก็เป็นกำลังไฟนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะบิดได้เลยนะครับเป็นโหมดกำลังไฟแบบนี้เห็นไหมครับว่าต้องการให้มันแรงหรือเบานะครับพี่เล็กจะลองปรับ saturation ให้มันเข้มนะครับให้แสงมันเข้มก่อนนะประมาณ 100% แบบนี้นะแล้วก็ปรับความสว่างด้านล่างแบบนี้ครับนี่เราต้องการความสว่างแสงแค่ไหนก็สามารถเลือกปรับได้เลยนะครับพอกดอีกครั้งหนึ่งตรงด้านล่างเนี่ยมันก็จะสลับไปโหมดเอฟเฟกต์นะครับซึ่งตัวนี้จะมีให้เล่นทั้งหมด 20 โหมดหรือว่า 20 ซีนให้เราเล่นเลยนะครับก็คนที่ทำงานพวกวิดีโอหรือว่าต้องการเนี่ยสร้างสรรค์ในการถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายคลิปคอนเทนต์ของเราเนี่ยเราสามารถใช้แสงพวกนี้เป็นตัวช่วยได้เลยนะครับซึ่งก็มีลูกเล่นเยอะมากทั้ง 20 เอฟเฟกต์ 20 โหมดนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่โหมด CCT แบบเดิมนะครับพี่เล้งเขาปรับมาที่ 5% ทีนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆใช้สักพักนึงเนี่ยพอมันเริ่มร้อนเนี่ยพัดลมเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับในส่วนการชาร์จแบตเนี่ยเราสามารถใช้สาย Type C เนี่ยเสียบด้านข้างได้เลยแบบนี้นะครับซึ่งข้อดีมากของรุ่นนี้คือเราสามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปแบบนี้ได้นะครับซึ่งตัวหัวชาร์จพี่เล้งเนี่ยเป็นแบบ 65 วัตต์นะครับก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับส่วนใครใช้ 30 วัตต์เนี่ยพี่เล้งก็คิดว่าชาร์จได้เลยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ด้านหน้าจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ครับเพื่อนๆสามารถเนี่ยใช้ตัวกระจายแสงที่เขาให้มาเนี่ย ติดลงไปแบบนี้ได้เลยเห็นปะเนี่ยง่ายนะครับ ก็สามารถเนี่ยถอดเข้าถอดออกง่ายมากนะครับ ติดแน่นอยู่นะ เนี่ยใช้ได้เลยครับถ้าเป็นก่อนหน้าจะเป็นเหมือนซิลิโคนยางต้องมานั่งใส่ใช่ป่ะแต่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กก็ใช้งานง่ายครับทีนี้มาดูว่าระหว่างใส่ soft กับไม่ใส่ soft เนี่ยแสงมาแตกต่างแค่ไหนลองดูนะครับนี่คือไม่ใส่ soft นะครับแสงจะแข็งแบบนี้เลยนะพอใส่ soft ปั๊บนี่เป็นไงครับแสงมันจะนุ่มขึ้นมาเยอะเลยแบบนี้นะที่พี่ชอบมากคือมันสามารถใส่ตัว cold shoe แบบนี้ลงไปเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็สามารถที่จะไปใส่บนหัวกล้องแบบนี้ได้ครับแล้วมันมีขนาดเล็กเบาพกพาง่ายนะครับและเพื่อนๆสามารถจะปรับองศาได้เลยครับแล้วพอใช้งานนะมันจะดูไม่เก้งก้างไม่เกะกะบอกเลยว่าคนทำงานสายวิดีโอนะครับมันเหมาะกับไฟแบบนี้มากจริงนะเพื่อนๆแค่ติดตัวเนี้ยตัว soft ลงไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานสบายเลยครับ work มากเลยนะซึ่งหลังจากที่ได้ลองใช้ไฟตัวนี้มาพี่ได้บอกเลยว่ามันคงเป็นไฟพกพาตัวหนึ่งที่เบนต้องพกติดกระเป๋าไว้อะเพราะว่ามันมีกำลังไฟที่แรงมากนะครับคือหยิบมาใช้ทำอะไรก็ทำงานง่ายครับจะใส่เนี่ยปุ๊บ hot shoe แบบนี้นะครับบนกล้องนะแล้วก็ไปใส่ถ่ายงานถ่ายวิดีโอมันง่ายมากและด้วยความที่มันสามารถปรับอุณหภูมิสีเนี่ยปรับ RGB ได้หมดเนี่ยมันทำให้เราสามารถเล่นลูกเล่นต่างๆได้เยอะมากครับหรือจะไปติดกับพวกขาตั้งแบบนี้มันก็แค่หมุนเข้าไปแค่นี้เองครับเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราประกอบกับตัวไฟตัวนี้กับขาตั้งที่เบนชอบพกพาบ่อยอย่างตัว MT44 แบบนี้นะบอกเลยว่าสามารถใช้ถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์ได้สบายเลยครับนี่คือสิ่งที่ชอบมากจากไฟรุ่นนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคแห่งการทำคอนเทนต์นะครับการที่เราเคลื่อนที่ง่ายๆพกพาให้ง่ายเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกยิ่งขึ้นและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นไฟตัวนี้พี่เล้งก็มองว่าเป็นไฟที่ตอบโจทย์การทำงานของคนทำคอนเทนต์ในยุคนี้ที่ดีเลยครับและนี่ก็คือไฟ Ulanzi LE20 นะครับพี่เล้งก็แปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่เล้งได้เช่นกันนะครับแล้วถ้าใครสั่งซื้อสินค้าผ่าน ulanzithailand.com อย่าลืมใส่โค้ด lengphoto นะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดอีก 10% ครับและถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ